เป็นไงกองธรณีหลังจากกินดีบูเน่ตัวนี้ไป
ผมก็ปวดหัวเข่าปวดข้อมาสิบกว่าปีแล้วกินตัวนี้ดีขึ้นครับกินกับผสมน้ำเย็นคือใส่น้ำหน่อยเดียวไม่ต้องเยอะก
อ่า แล้วตอนินี้เป็นไงการยืนสอนมวยอะไร
น ก็โอเคยืนสอนมวยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว
อืม
ขนาดเริ่มกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดีขึ้นตัวนี้
เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลคล้ายๆสมุนไพรนะครับกินตอนกลางคืนได้ก่อนนอน
อืม อื
กินแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันจะดีขึ้นอ่ะคนเราอายุเยอะมันจะเริ่มปวดตามข้อ
ม จริงจริงๆแล้วพวกเราก็
ตามหัวเข่า ใช่
ใช้ข้อเยอะ
ใช่เพราะเราต่อยมวย
ตอนสมัยเป็นนักมวยนี่ต้องเล่นโดดจ้ำวิ่ง
บอกมัน วิ่งวิ่งไกล
อืม
วิ่งวันละสิบกว่าโลก็แก่ตัวเข้ามีเริ่มมีอายุอ่ะ มันจะปวดตามข้อตามกระดูก
ก็ส่วนมากเกือบจะทุกคนพออายุมากขึ้นก็โรคกระดูกมันก็ต้องสึกหรอไปธรรมดานั่นแหละเราก็ต้องมากินตัวนี้เสริมขึ้นมาดู
ใช่ใช่ ครับอยากจะฝากบอกเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมีอายุเข้าเนี่ยตัวนี้แน่นอน
อืม
กินแล้วได้ผลทันตาเห็น
ดี ดีบูเน่นะ
ดีโบเน่อย่างอย่างเป็นซองกินกับน้ำอันนี้อย่างเป็นแคปซูลกินก่อนนอนตัวนี้ดีมาก
อืม